สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของทองคำนะครับแล้วก็ Bitcoin รวมถึงเรื่องของ Amazon หรือว่าหุ้น tech ต่างๆนะครับที่ตอนนี้ lay off พนักงานถูกต้องไหมโอ้โหเป็นหมื่นๆคนนะครับ แต่เป็นไปได้ไหมว่าการที่เขาทำแบบนั้น หรือว่าบริษัท tech ที่ lay off พนักงานหรือว่าให้พนักงานออกหรือว่าลดพนักงานเนี่ย จะเป็นผลที่ดีในปีปีนี้ครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีเนาะโอเคอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปดูกันยังไงผมขอสละเวลาเพื่อนๆสองวินาทีฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยเนาะรวมถึงตอนนี้ Bitcoin นะครับอยู่ในจุดที่สำคัญแล้วก็เป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้จะเป็นหลุมแล้ว วันนี้เพื่อนๆห้ามพลาดกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับแต่ผมขอเริ่มต้นที่ Amazon กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่ามีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นเนาะในเรื่องของการ lay off พนักงานหรือว่าเอาพนักงานออกนั่นแหละนะครับซึ่งก็ออกค่อนข้างเยอะนะกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่งนะครับก็มากกว่าที่นักวิเคราะห์หรือว่าหลายๆคน ที่ได้คาดการณ์นะครับไม่คิดว่าจะแย่หรือว่าไม่คิดว่าจะเอาพนักงานออก เยอะขนาดนั้นนะครับซึ่งทาง Amazon เนี่ยก็คงคิดดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิด recession จริงๆในปีนี้ ทาง Amazon ก็จะอยู่ได้นั่นแหละนะครับหรือพูดง่ายๆเลยว่าก็เตรียมตัวเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งไม่ได้มีแต่แค่ Amazon นะครับที่ทำการปรับลดพนักงานในขณะนี้ล่าสุดทาง Salesforce ถือว่าอีกหนึ่งเจ้าใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับปรับลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะยุบบางแผนกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตัวเลขที่ลดลงไปกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ราวๆ ห้าหมื่นหกพัน ตำแหน่งนะครับในณขณะนี้นะก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆบริษัทก็ปรับตัวนะครับรวมถึง Apple ก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาพูดถึงนะฮะว่า ไม่ได้มีการจ้างงานใหม่เพิ่ม ขึ้นในณขณะนี้นะครับเพราะว่า iPhone ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก็มีการชะลอในเรื่องของการขายหรือว่าแรงซื้อต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะเยอะมากมายนักนะส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้รวมถึงสภาวะการผลิตที่ทางจีนที่มีปัญหาในเรื่องของโควิดก่อนหน้านี้ด้วยนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่อดีตถูกต้องไหมหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมานะครับโควิดเอ่ยสงครามเอ่ย คนงานเอ่ยนะครับที่มีปัญหาเนาะแต่ในขณะนี้ช่วงต้นปีนะครับถือว่าทาง Foxconn นะครับหรือว่าบริษัทโรงงานที่ผลิตในเรื่องของ iPhone ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนั่นแหละนะครับจากทางจีน comeback นะครับกลับขึ้นมามีกำลังการผลิตได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งต่างๆกำลังที่จะ comeback กลับเข้ามาท่ามกลางสิ่งที่หลายๆคนกังวลว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในปีที่แล้วมันจะมาเกิดขึ้นในปีนี้อะไรแบบนี้หรือไม่นะครับก็ยังไงผมคิดว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับทาง Apple นะครับแล้วก็ Apple ถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องของ Tech แล้วก็ ตลาดทุนตลาดหุ้นต่างๆอยู่แล้วด้วยนะครับซึ่งถ้า Apple กลับมาได้ผมก็คิดว่าน่าจะส่งผลที่ดีต่อตลาดทุนต่างๆอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Apple เนี่ยยังถือว่าเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็ลงมา ไม่ได้ว่าจะโหดอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะในณขณะนี้นะครับ จากจุดสูงสุดที่ทำได้ในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงต้นต้นปี หรือว่าปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นแหละนะครับ ประกอบกับในณขณะนี้ดูเหมือนว่าอันนี้คือชาร์ตสัปดาห์นะ Apple นะฮะจะเกิดในเรื่องของตัว bullish divergence ด้วยนั่นเองในณขณะนี้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะกลับขึ้นมาได้หรือไม่สำหรับหุ้น tech เจ้าดังเจ้าใหญ่อย่าง Apple นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้า Apple กลับมาได้ อันนี้ก็มีลุ้นเหมือนกันว่าเศรษฐกิจน่าจะดีได้ แต่คงไม่ใช่ที่อย่างเร็วๆนี้นะครับ อาจจะเป็นกลางปีนี้หรือไม่ หรือว่าจะเป็นปลายปีนี้ อันนี้ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าผมลองคิดเกาๆง่ายๆนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของรายใหญ่ต่างๆเนี่ยได้ทำการปลดพนักงานออกค่อนข้างเยอะแบบนี้ น้อยมากที่จะรับพนักงานเพิ่มถูกต้องไหมหลายๆที่ปลดออกนะครับ Twitter Stripe ทุกอย่างปลดออกค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นไปได้ไหมว่าพอเขาปลดออกแล้วเนี่ยจะทำให้บริษัทตัวเบาขึ้น operation cost ต่างๆเนี่ยก็จะต่ำลงจนทำให้ยังมีกำไรอยู่ท่ามกลางสภาวะที่หลายคนก็บอกว่าเป็น recession นั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าอาจที่จะมีการปรับตัวสูงขึ้นของ หุ้นรายใหญ่ต่างๆ ที่มีการเตรียมตัวอย่างดี โอเค ขายไม่ดีใช่ไหม แต่ในเรื่องของพนักงานชั้นต่ำแล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายของฉันเนี่ยมันน้อยลง มันก็มีโอกาสที่จะกำไรได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป ไม่ใช่ว่าเกิด recession ปุ๊บ ทุกอย่างจะพังพินาศนะ อันนี้ อาจจะต้องคิดได้หลายมุม มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีผิดคาดก็ได้นะ ซึ่งที่ฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเรามาดูในฝั่งของ Bank of America กันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบงค์ที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้ถือหุ้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็ได้พูดถึงเนาะว่าตอนนี้เราใกล้ ถึงหลุมแล้วเพื่อน <laughs> หรือว่าใกล้ที่จะถึงจุดที่เป็นโอกาสในการซื้อหุ้นที่ดีที่สุดในรอบ โอ้โห หก ปีเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจเหมือนกันว่าโอเค ก็มีหลายคนมองว่ามันจะยับยุยี่ แต่ก็มีบางกลุ่มเหมือนกันที่มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในรอบ หก ปีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่า upside กับ downside อันไหนมันคุ้มกว่ากันในณขณะนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครชื่นชอบ Bank of America ก็อาจที่จะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับช่วงนี้ ที่จะสามารถที่จะได้ช้อนหุ้นในราคาที่ discount อย่างรุนแรงนะครับ บางบริษัท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางบริษัท หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ ทาง Bank of America เนี่ยก็ได้ทำ report ทำ research ที่ได้พูดถึงนะครับว่า Bitcoin มีแนวโน้ม ที่จะมีความสัมพันธ์ที่เพิ่มมากขึ้นกับทองด้วยนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า หลายคนก็มองว่าโอเคทองคำเป็น store value ถูกต้องไหมฮะ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งหรือว่าหลายๆคนด้วยเหมือนกัน แต่ก็โอเคอาจจะน้อยกว่า ก็มองว่า Bitcoin เป็น store value ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทาง Bank of America เนี่ยได้เปรียบเทียบเนาะสำหรับความสัมพันธ์นะครับของทั้งสองนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าค่าสหสัมพันธ์ของสินทรัพย์ทั้งสองนะครับก็คือทองกับ Bitcoin นี่แหละนะฮะช่วงก่อนหน้านี้อยู่ที่ศูนย์เนาะสำหรับความสัมพันธ์ทั้งสองนี้นะฮะแต่ล่าสุดในช่วงปลายปีที่แล้วที่ได้ออกมา report เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หมายความว่าคนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมองว่า Bitcoin แล้วก็ทองเนี่ย ใกล้เคียงกันหรือว่ามีความเป็นไปได้ว่าราคามันก็จะไปในทิศทางที่ ใกล้เคียงกัน อันนี้มีความเป็นไปได้นะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจที่จะเป็นหรือว่าไม่เป็น อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณาวิเคราะห์กันต่อเพิ่มเติมกันนะครับ ประกอบกับถ้าเราดูราคาทองในณขณะนี้นะครับ ก็ถือว่า chart week แล้วก็ chart month เนี่ยยิ้มได้เลยนะครับ chart week ถ้าเราดูนะถือว่าเป็น time frame ที่ใหญ่เนาะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้อยู่เหนือศูนย์เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูว่า chart week ที่อยู่เหนือศูนย์ในณขณะนี้สำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี หรือว่า Momentum ที่เป็น bullish เนี่ยสำหรับ time frame ใหญ่ๆ อย่าง week หนึ่งแท่งคือหนึ่ง week เนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ทอง comeback ขึ้นมาได้หรือไม่นะครับ ประกอบกับถ้าเราดูในเรื่องของชาร์ตทองที่เป็น chart month เลยนะหนึ่งแท่งหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ มีสัญญาณเขียวแล้วนะ แต่คือต้องรอดูปิดแท่งเดือนเดือนมกราคมเสียก่อนนะครับ ถ้าปิดแท่งเดือนมกราคมเนี่ยก็หมายความว่า จะเป็นครั้งแรกนะครับในรอบปีเนาะก็เพิ่งต้นปีนั่นเองนะสำหรับครั้งแรกนะฮะก็จะ เป็นการเขียวหรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี เขียวสำหรับ chart month ถือว่าเป็น time frame ที่ใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูตั้งแต่ช่วงต้นต้นปีที่แล้ว chart month ลงมาอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะ ถ้าเราดูนะฮะ ลงมาอยู่อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เพิ่งได้จะเขียวเพื่อนๆเออก็ต้องรอดูว่าสิ้นเดือนนี้จะปิดเขียวได้หรือไม่นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นไปตามอย่างที่ทาง Bank of America ว่ามาเนี่ยว่ามันมีความ เกี่ยวข้องหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีในเรื่องของ การที่คนเนี่ยมองว่า ทองคำ สองจุดศูนย์ หรือว่า Digital Gold หรือว่า Bitcoin เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็น Safe Haven เหมือนอย่างที่เขาว่ามานะนี่ผมไม่ได้พูดนะฮะทาง Bank of America ได้พูดมาเนาะเป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้ถ้าทองคำกำลังจะเกิดความคึกคักถ้าเราดูชาร์ตเมื่อกี้นี้ถูกต้องไหมฮะว่ากำลังจะเกิดความคึกคักสมมุตินะถ้ามันเกิดนะฮะเป็นไปได้ไหมว่าในเรื่องของ Bitcoin halving ที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเราดูนะครับ Bitcoin จะเกิดการ halving ทุกๆ สี่ ปีถูกต้องไหมฮะถ้าเราดูเนาะหลังจากที่เกิดการ halving คืออันนี้ พอ halving ปุ๊บอ่ะตอนปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม พุ่งขึ้นมาแบบนี้เลย เป็นช่วง half นะครับเป็นช่วง half อ่ะตอนปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะครับ halving ปุ๊บพุ่งเลยนะครับพุ่งเลย อ่ะสีเหลืองๆตรงนี้นะ ตอนปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด halving อยู่ตรงนี้ พอ halving ปุ๊บพุ่งเลย แล้วก็ร่วงลงมา ถ้าเราดู halving แต่ละครั้ง สาม รอบที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ร่วงมาในจังหวะที่คล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูเปรียบเทียบช่วงเวลาเนี่ย มีช่วง hype ช่วงกาวนะครับ แล้วก็ช่วงแบบยับยุยี่นะครับในช่วงนี้ ยับยุยี่นะฮะ ต่อไปเป็นช่วงที่มีความหวังเป็นไปได้แล้วหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เหลืออีกไม่กี่วันที่มันจะ ขึ้นเหมือนอย่างปีก่อนๆอันนี้ผมก็คงไม่ทราบได้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่สำหรับในตอนปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ ประกอบกับตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของความผันผวนของ Bitcoin ต่ำเตี้ยเลี่ยดินแบบสุดๆนะฮะ เดี๋ยวผมเอาหน้าผมออกไปก่อนนะครับ บังเหลือเกินนะฮะ ก็คือตรงนี้เนาะ ถ้าเราดูนะฮะ เส้นตรงนี้มันอยู่ต่ำมากๆ เลเวลต่ำมากๆเนาะ ซึ่งถ้าเราดูถ้าจะต่ำย้อนไปเนี่ย ก็ต้องเป็นช่วงเนี้ยอะช่วงหลังโควิด ช่วงเนี้ยนิ่งมากเลย ช่วงโควิดนะครับ แท่งนี้คือแท่งโควิดนะ นิ่งกิ๊ก แล้วก็ตอน bear market ตอนปี สองพันสิบแปด ก่อนที่จะกลับขึ้นมา เนี่ยต่ำมากๆ ต่ำมากๆ ต่ำมากๆ แล้วก็ราคาต่ำมากๆ และหลังจากนั้นก็มักที่จะกลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งทีนี้ฉะนั้นเราไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าที่แบบพอมันต่ำมากๆถูกต้องปะ มันก็มีการเทนะครับ มีการเท เอฟ ที เอ็กซ์ มีการเท เอฟ ที เอ็กซ์ ตอนนี้ก็เช่นเดียวกัน ต่ำมากๆปุ๊บ ก็มีการเทเช่นเดียวกันในณขณะตอนนั้นก่อนที่จะปรับตัวสูงขึ้น อันนี้ก็ต้องรอดูว่าความผันผวนต่ำหรือว่าการที่คนไม่ให้ความสนใจแล้วในณขณะนี้ ต่อไปจะเป็นการพัมได้หรือไม่สำหรับ Bitcoin นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนว่ามันอาจจะพัมหรือว่ามันอาจจะ dump ใส่เพื่อนๆก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วนะ ยังไงลงทุนในสิ่งที่เราเสียได้นะครับเพื่อนๆ หรือว่ามีกลยุทธ์ มีแนวทางต่างๆ มี indicator มีกฎวินัยต่างๆ ที่เราจะเข้าไปลงทุนนะครับนะ ก็ต้องพิจารณาดูว่าเพื่อนๆจะใช้กลยุทธ์อะไรในการซื้อนะครับ เทรดไหม หรือว่าจะโฮไหม ซื้อถือยาวไหม อะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าใครขี้เกียจดูก็เปิด chart week ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ indicator ซี ดี ซี Action Zone เนาะ หรือว่าจากทางอาจารย์ตั้มหรือว่าลุงฉลกนั่นแหละนะครับ ถ้ามันเป็นสีเขียวก็ซื้อ แดงก็ขายนะ ถ้าเป็น chart week เนี่ย ถือว่าน่าสนใจแล้วก็มีการโดนหลอกค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเป็นวันเนี่ยโอเคมันอาจจะมีโดนเรื่อยๆ ถูกต้องไหม ถ้าเราดูวันก็จะมีโดนเรื่อยๆนะครับ แต่เวลามันได้มันก็ได้เยอะนั่นแหละนะ แต่ถ้าใครขี้เกียจดู ดูเป็น chart week ก็ได้นะครับ วันจันทร์ค่อยมาดูแท่งอีกทีหนึ่งนะครับ ผมว่าจะเป็นเขียวหรือยังเนาะ แต่ในขณะนี้ถ้าเราดูก็ยังแดงอยู่นะ แดงมาตั้งแต่ช่วงต้นๆปีแล้วนะครับ เนี่ยแดงมาเสมอมานะ ถ้าเราใคร อิงตามสัญญาณนี้ก็คงจะยังไม่ได้เข้าสักไม้นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ยังไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าราคามันลงมาเรื่อยๆถูกต้องไหม แต่กับการถ้ามันเปลี่ยนจากแดงแบบนี้ กลายเป็นเขียวได้เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ก็น่ามีลุ้นเหมือนกัน ก็ต้องเราดูว่าจะกลับขึ้นมาเป็นเขียวได้หรือไม่นะครับ แต่ถ้าเราดูในเรื่องของ อาร์ เอส ไอ ก็ถือว่า oversold แบบสุดๆสำหรับ Bitcoin นะ ต่ำกว่าช่วงโควิดเพื่อนๆ หรือว่าแรงเทขายในระดับ week แรงเทขายหนักกว่าช่วงโควิดเสียอีกนะครับในตอนนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่มีอะไรที่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ยังไงลงทุนในสิ่งที่เราเสียได้เนาะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบในเรื่องของการเทรดนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครลิงก์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เนาะสำหรับ Bitget แล้วก็ Bybit นะครับ ตอนนี้ได้รับส่วนลด ค่าธรรมเนียมในการเทรด แล้วก็ spot นะครับฟรีเลยนะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมนั่นเองสำหรับทั้งสอง Exchange นี้ลิงก์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ ยังไงระวังเจอลิงก์ scam นะครับเพื่อนๆ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะ ยังไงก็ขอให้มันเป็นไปตามอย่างที่ Bank of America ได้ว่ากันมาในปีที่แล้วแล้วกันนะฮะว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะคึกคัก ตามทองคำอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ